Cat, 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 the battle cats, meow, meow, cat, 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 the battle cats, meow, meow. If you wanna see me, you click Richz nine channel. Let's go, let's go.
สวัสดีทุกคนนะครับมาต่อเกม The Battle Cats ครับ วันนี้เราจะมาสุ่มตู้นี้กันทุกคน Super Face ครับ ครั้งที่แล้วได้ตัวใหม่ไปนิดนึงนะ ตัวใหม่ที่ไม่ใช่ตัวใหม่นะครับ อยากได้ตัวนี้จังเลยอะตัวใหม่ตัวเนี้ย คล้ายๆกับแคสลี่เนี่ย เขาชื่ออะไรนะ หรือไม่ก็ส่งธาตุธาตุขาวมาให้เราก็ดีนะ <laughs> ไม่มีเลยครับ ตัวใหม่ชื่ออะไร ลูนาเซีย ธิดาแห่งความตายเนี่ยอยากได้อะมี damage พิษด้วยเหรอ ภูมิต้านทาน อ๋อมีภูมิต้านทาน อ๋อโอเค โจมตีทุกทิศทางนะครับ ตำนานแลมีแล้วแต่อยากได้ตัวใหม่มากกว่า อ่ะมาดูครับว่าจะได้ไหม แต่ดึง แมวมือปืนนะครับ ก็อัพไปเลยแล้วกัน ตัวต่อมาครับ เดี๋ยวนะ อ่ะ หมดกัดแป๊บนึง <laughs> สุ่มต่อ ทีนี้เราจะใช้อาหารกระป๋องแมวนะครับไปลุย สิบเฮ้ย เฮ้ย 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 มี เมื่อกี้มีกระแสไฟฟ้าไหลตรงลูกกระชับปองนะครับ แอปเปิล แมวกระป๋อง เฮ้ย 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 มีสิทธิ์ มีสิทธิ์ แมวขาล็อกครับ แมวนักดาบ ขาล็อกใหม่ละ มีอีกไหม เฮ้ย อื้อหือ มีแล้วตัวนี้ <laughs> ลูซิเฟอร์ ผู้เพลี่ยงพล้ำ อะไรอะ มีแล้วหรือเปล่าตัวนี้ เอายังไม่มีเหรอ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวค่อยกดไปดูนะครับ อูเบอร์มาสองตัวซ้ำตัวหนึ่งใหม่ตัวหนึ่งนะครับ อ้าว หมดแล้ว อ๋อ ไอ้ที่ดี ไอ้ที่มีกระแสไฟฟ้าคือตัวใหม่ที่ผมได้ใช่ไหม ดีใจเวอร์นึกว่าได้ตัวใหม่ เห็นมีกระแสไฟฟ้าไหลตรงลูกกาชานะครับ อ่ะ อัปเกรดแมวไปก่อนครับ ช่วงนี้ต้องอัปเกรดแมวให้เก่งไว้ก่อนนะ บางด่านมันต้องใช้แมวแบบสุ่มนะ บางคนอาจจะแลก เอ็น พี ก็ ก็แล้วแต่สะดวกนะครับ ได้หมด มันวิธีการเล่นของแต่ละคนมันไม่เหมือนกันนะนะ เราก็ไม่ไปก้าวก่าย แต่ว่าวิธีของเราก็จะประมาณนี้นะครับ ไหนอะ เดี๋ยวขออัปเกรดแมวก่อนนะทุกคน เอ่อ ไปแมวราเมนเราก็ใช้บ่อยนะครับ แล้วผมก็โหวตแมวราเมนไปด้วยนะ True Form ที่เก่งที่สุดใช่ไหม ไม่รู้นะ อันนี้ผม <laughs> โหวตมั่วๆไป โหวตตามความรู้สึกครับ อ่ะโอเค นี่ตัวใหม่ เครื่องเหวี่ยงเหมียวจอมพลัง อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าน้องมี skill หรืออะไรยังไงบ้างนะครับ อยู่ไหนวะ นี่ไง ไหนอ่ะ อยู่ไหน โอ้นี่นี่นี่ เครื่องเหวี่ยงเหมียวจอมพลังนะครับ ต่อต้านซอมบี้และโอกาสลดทอน โจมตีระยะไกลด้วยครับ โอ้โห ป้อมปราการบก แคสหก เฮ้ย อย่างเท่ เฮ้ย มี มีร่างสามด้วยเหรอ เฮ้ย โอเค ของเหลือแหล่ นั้นเราก็วิวัฒน์เลยดีกว่านะครับ ดึง ปุ้ม โอ้โห ครึ่งจออ่ะ ตัวนี่คือครึ่งจอครับ ชะลอคลื่นโจมตี บับป้องกัน เฮ้ย มีคลื่นโจมตีด้วยเหรอ ตีเป็นเวฟแบบเนี้ยเหรอ อึดกับศัตรูซอมบี้แล้วก็ลดทอนศัตรูด้วยนะครับ ขอดูหน่อย เอ มีสี่ร่างเหรอ โอ้โห เดี๋ยว เออ มี skill ฆ่าซอมบี้ด้วย เน้นซอมบี้โดยเฉพาะเนาะ ก็โอเค ทุกคนคลิปนี้ก็จะประมาณนี้แล้วกันนะครับ มีใครเคยใช้ตัวนี้ไหมอ่ะ มารีวิวกันหน่อยนะ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีทุกคนนะครับ